ภาพกัน
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับรายการ Rock Gamer Review เหมือนตามเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดTalesRunner พร้อมติดตั้งActiveX กันเลยนะครับ ผมจะตัดคลิปไปตรงที่เราไปที่เว็บกันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็มาอยู่ในเว็บกันแล้วนะครับเพื่อนจากรายการผมช่วยพูดหน่อยครับ
ผมชื่อเด็กชายธนชาติ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนชาติพันแตงนะครับ
จะพูดทำไมอ่ะ
ภูผาวินโดว์แหละ
Windows XP
โอเคงั้นก็ให้ริว
วูแกเล่นในโน้ตบุ๊กหรือคอมอ่ะ
คอมพิวเตอร์
เยี่ยม จะได้สอนง่ายๆหน่อย เฮ้ยรู้ตอนนี้เข้ามาที่หน้าเว็บจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ภูผาภูผา
ไม่เห็นอะไรเลย
นี่นะครับ เขาถ่ายคลิปอยู่นะ
โอ้ได้ภูผา
ก็เห็นแต่ลูกรีบอลน่ะ
เนี่ยนะครับ
ภูผา
นี่นะครับ แล้วก็ปิดตรงนั้นไปนะครับ เห็นตรงนี้ครับ อยากดาวน์โหลดอะไรนะครับ
ภูผา
กดเข้าไปปุ๊บ
ไหนอะ
นะครับ เรากดผิดหรือเปล่า เรากดผิดนะครับ กดไปที่อยากดาวน์โหลดอะไรนะครับ
ถั่วต้ม
ปึ๊บ กดเข้าไปปุ๊บ มันจะเป็นหน้าอย่างนี้ครับ คลิกดาวน์โหลดตรงนี้ครับ ปึ๊กนะครับ
ไหนอะ
พอคลิกเข้าไปเสร็จนะครับ จะให้โหลดตรงนี้ช่างไม่ จริงๆ คุณต้องโหลดในInternet Explorer นะครับ ปิดไป นะครับ
พัด
เสร็จแล้ว เรามาดูกับวิธีติดตั้งเลยนะครับพอคุณโหลดเสร็จ เอ้ย คุณจะบอก อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมเขาไม่ได้บอกให้ติดตั้ง ActiveX นะครับ แล้วก็ผมเป็นเด็กงอแงไปเลยนะครับ เรามาบอกวิธีติดตั้ง
ค่ะ
ActiveX กันเลยนะครับ เราต้องไปที่ Internet Explorer นะครับ เราจะเข้ามาที่ Internet Explorer กันเลยนะครับ นะครับ เราจะมาที่ Internet Explorer กันนะครับ
นะคะ
จะนะคะทำไมครับคุณพัด
เปล่า
ปิดไปปิดไป
ฮัลโหล
ปิดไป ปิดไป
ได้ยินเขาเปล่า
ได้ยินอยู่นะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ชัดแจ๋วปะ
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยแต่เสียงมันสะท้อนอ่ะ
เพราะว่าเขาเอาไมค์จ่อลำโพงอยู่
เอาเหรอ
ใช่แล้วล่ะเกาเหลา
น่าจะ เอากวินเข้ามาด้วยนะ
กวินไม่ได้เปิดไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวว่างๆมาวิธีสอนบั๊กหน่อยแล้วกัน
ฮะ ได้ ที่รู้ตอนนี้คอมค้างอยู่ เอ้ย ไม่ได้ค้างดิ ปัญหาหนักตัดคลิปครับ นะครับ แล้วก็มาอยู่กับที่นี่เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เราแก้ปัญหา เมื่อกี้คอมค้างนะครับ โอ้ย ไอเสียงนี่ดัง ปิดไป นะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ นะครับ TOOLS เนี่ยนะครับพอปุ๊บปุ๊บ
ไม่เห็นครับ
กดลงมาปุ๊บ กดอันล่างสุดครับ ปุ๊บ เสร็จแล้วกดอันที่สองตรงนี้ ปุ๊บ กดที่ติ๊กถูก ปุ๊บ แล้วกดตรงนี้ ปุ๊บ เสร็จแล้วก็ปรับไปอันที่สองให้หมดครับ นี่ครับ อันที่สองอันสุดท้ายเลยครับ
นี่คุณสอนอะไรของคุณ
แล้วก็กดโอเคไป แต่ผมกดโอเคแล้วผมกด cancel ได้นะครับ เสร็จแล้วคุณก็กดโอเคครั้งหนึ่งปึ๊กนะครับ ทีนี้คุณก็สามารถเข้าเล่นเทลได้แล้วนะครับ
อ๋อเหรอ
เหรอเหรอ
ระหว่างนี้นะครับ แล้วก็ จบคลิปครับ บ๊ายบาย
อย่าเพิ่ง
เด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 
ดื้อ ดื้อ ดื้อดื้อ